เชิญเล่าเรื่องต่อไปครับ น้องอาลี อยู่ฟินแลนด์
คือหลังจากที่อาลีตอนเมื่อวานที่อาลีเล่าไปถึงบ้านตายายที่ว่าเป็นเรือนไทยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วหลังจากที่พ่อแม่ของอาลีกลับมาจากกรุงเทพเนี่ยเอ่อหลังจากที่ฝากไว้กับยาย แล้วพ่อกลับมาก็จะมาสร้างบ้านใหม่ในที่ของตัวเอง
อืม
ที่ดินแผ่ที่ดินผืนเนี้ยเป็นอะไรที่แปลก เป็นอะไรที่แบบแรงบ้านบ้านนอกเราจะเรียกว่ามันแรง
อืม
เปิดหน้าต่างบ้านมาเนี่ยจะเห็นป่าช้า พี่นึกออกไหม
อืม
หนูมองทุกครั้งที่ตื่นเช้ามาเปิดหน้าต่างก็จะเห็นป่าช้า ที่สมัยก่อนป่าช้าเขาจะต้องหามหามศพผ่านบ้านอาลีเนี่ย เพื่อจะไปไว้ที่ป่าช้า สมัยก่อนเขาเรียกป่าช้ายังไม่มีเมรุเผาศพ ต้องไปที่ป่าช้า
อืม
แล้ว แต่ตอนที่อาลีเกิดเนี่ยก็เริ่มมีมีเขาจะเผากองฟอนกันละ เริ่มเผากองฟอนที่วัด จะไม่ไปป่าช้าเขาเรียกป่าช้าเก่า แล้วทุกครั้งที่ตกค่ำมาโพเพเนี่ย อาลีจะไม่กล้าเปิดหน้าต่างเลย มันเหมือนมีอะไรแบบว่า ดึงดูดให้เราต้องมองไปจุดนั้น ทั้งที่มันก็ไกลนะ
ครับ
ไกลประมาณสองประมาณสามถึงสี่กิโลได้ห้ากิโลประมาณนั้นจากบ้านเรา แต่ก็มองเห็นนะคะ ให้รู้ว่าเป็นป่าช้าเก่า มันจะเป็นป่าทึมๆเข้าไปต้นไม้สูงๆใหญ่ๆค่ะ
อืม
คือมันเป็นอะไรพลังที่แบบอึมครึมมาก ไม่กล้าแม้จะมอง แต่ทุกครั้งที่เปิดหน้าต่างก็ต้องมองไป ตรงนั้นทุกครั้ง มันเป็นแล้วบ้านหลังเนี้ยที่อาลีอยู่เนี่ย ไฟไฟสมัยก่อนจะใช้เป็นหม้อแปลง หม้อแปลงที่ว่าต้องเติมน้ำกลั่นนะคะ แล้วก็ต้องเติมต้องเอาไปชาร์จไฟแล้วก็ถึงจะมาเสียบหลอดนีออนได้ประมาณนั้น
อืม ครับ
แต่บ้านหลังแต่บ้านหลังเนี้ยเปิดไฟยังไงก็ไม่สว่าง มันอึมครึมอะค่ะ ถึงจะมีหลอดไฟตรงนั้นมันก็อึมครึมมองอะไรไม่ค่อยจะเห็น มันจะเป็นหลอดไฟลางๆ ทั้งที่ทั้งที่หน้าบ้านอ่ะ เปิดได้สว่างแต่ในบ้านอ่ะ อึมครึม บ้านจะเป็นบ้านไม้ข้างบนข้างล่างจะเป็นบ้านปูนสองชั้น
อืม
แล้วก็จะมีบันไดขึ้นไป ช่วงระหว่างขึ้นบันไดเนี่ยเอ่อสมัยก่อนจะเด็กจะชอบหลอกกันว่าระวังผีจับขานะอะไรประมาณนั้น ก็คือเวลาขึ้นบันไดเนี่ย จะจะเสียวมากเหมือนเหมือนแบบเรานึกภาพตอนเด็กๆเราจะเขียวแบบเหมือนผีจับขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วตอนตอนที่เราขึ้นไป ตอนนี้พี่อาลีอายุเท่าไหร่พี่อาลีอายุห้าสิบแล้วค่ะ ตอนนี้ อันตั้งแต่เราเด็กๆสมัยเด็กๆประมาณปหนึ่งปสองประมาณนั้นค่ะ บ้านหลังเนี้ยอยู่มา เอ่อ แล้ววันดีคืนดีก็จะเหมือนจะมีเหมือนเสียงแบบเหมือนคอกม้าแตกอะเหมือนม้าแบบเหมือนวัวเหมือนควายเดินนะคะ นึกออกไหมเวลามันมาเป็นฝูงอย่างนั้นน่ะ จะเสียงอย่างนั้นเลยค่ะ เสียงจะเดินรอบบ้านเลย ดึกๆมาจะเป็นเสียงเดินรอบไปหมดเลย แล้วมีอยู่วันหนึ่ง เอ่อแม่มาปลุกให้มาดูแสง แม่บอกว่าตื่นตื่นแม่กระซิบตื่นก็ ไปชะเง้อมองตรงหน้าต่าง มันเป็นแสงเหมือนแสงไฟไฟฉายใหญ่ๆอะค่ะ แสงแสงเหมือนสปอตไลท์อะค่ะ อย่างนั้นเลย แต่มันก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะปานกลาง แต่รู้ว่าใหญ่กว่าคนเราเนี่ย มันมันจะออกแสงสีเขียวๆส้มๆอะค่ะ <coughs> แล้ว ก็ถามว่าแม่แสงอะไร แม่บอกว่าไม่ต้องพูด แม่บอกว่าให้ลงไปในครัวไปเอาสากมา ให้เราวิ่งไปลงไปในครัวไปเอาสากมา ก็บอกเอามาทำไมแม่ แม่บอกเออเถอะนะไปเอามา เราก็ไปเอามาให้แม่จู่ๆแม่ก็เฟี้ยงไอ้สากนั้นเข้าไปตรงแสงอะเฟี้ยงไปหาแสงอันนั้นนะคะ แม่บอกว่าคอยดูนะพรุ่งนี้จะมีคนเดินมาหาสากแม่บอกแบบเนี้ย ก็พรุ่งนี้พอเช้าวันตื่นมา แสงนั้นก็วาบหายไป พอเช้าตื่นมาประมาณก่อนที่เราจะไปโรงเรียนเนี่ย มียายคนหนึ่งเดินมา มันมันเดินตรงตรงรั้วบ้านเรา เดินหาอะไรก็ไม่รู้ แม่ก็ถามว่ายายมาหาอะไร แกบอกว่ามาหาของ แกบอกทำของหาย แล้วทีนี้ เอ่อ แกก็บอกว่าใช่ค่ะ แล้วแกก็บอกว่า เออแล้วทำ ของอะไรหายแถวนี้ ยายก็บอกว่าเนี่ยหาอยู่ แล้วแกก็ไปเจอสากที่แม่เฟี้ยงไว้เมื่อคืนเนี่ยแกก็ถือถือแล้วก็เดินกลับบ้านไปเลย ไม่หันมามองไม่หันมาคุยอะไรเลย ถือสากที่แม่เฟี้ยงเมื่อคืนน่ะกลับบ้านไปเลย <coughs> ก็ยังไม่เข้าใจว่าคืออะไรนะตอนนั้นเราก็เด็กมาก แต่มารู้ตอนหลังที่เราโตแล้วเราถามแม่ว่ามันคืออะไรอะแม่แม่บอกว่ายายคนเนี้ย แกเป็นเอ่อเขาเรียกอะไร เป็นเป็นอะไรนะเขาเรียกเป็นปอบใช่ไหม ปอบที่ว่ามันเขาจะเขาบอกคนเล่นของแล้วแบบเหมือนว่าของเข้าตัวก็จะกลายเป็นปอบอะ แล้วพอตกกลางคืนจะเป็นแสงออกมาหากินอะไรแบบนั้นเขาเรียกออกแสง คนโคราชก็เรียกออกแสงมาหากินอะไรเงี้ย แล้ววันหนึ่งก็ เจอยายคนนั้นน่ะ แต่ยายคุยอะยายยายจะไม่สบตา แตงโมบอก แตงโมบอกหลับอีกแล้ว พี่โชคตื่น ยุทธถามหลับอีกแล้ว
อืม
แตงโมมาแล้วเรียกแตงโมขึ้นมา
สวัสดีครับน้องแตงโม อ่านเล่าไปไม่ต้องสนใจผม เพราะว่า เข้าฌานสมาบัติมั่งสมาหลับมั่งก็ผสมกันไปนะครับ
อ่าขณะที่ขณะที่เอ่อถามแม่แม่บอกว่ายายคนนั้นน่ะเป็นใครแม่บอกว่ายายคนเนี้ยแกเป็น แกเป็นอยู่ทางทางทางบ้านเราแต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้านนะ เขาเป็นคนเคยเล่นของมาก่อนแล้วทีนี้คล้ายๆว่าเล่นแล้วมัน ก็ไม่รู้ไอ้คำว่าเล่นของคืออะไรนะลีก็ไม่รู้ แต่เหมือนของมันเข้าตัวแล้วตัวเองก็เลยกลายเป็นแบบเนี้ยค่ะ ทุกวันนี้ก็ไม่รู้สากอันนั้นไปทางไหน <laughs> ก็คือเขาเอากลับบ้านไปเลย
อืม
สวัสดีค่ะแตงโม
สวัสดีค่ะ ดูดูหนังจีนเพิ่ง
ก็ก็เป็นอันเนี้ยบ้านบ้านหลังที่อยู่ค่ะ
ดูหนังจีนเพิ่งเสร็จ
แล้วบางบางคืนบางคืนก็จะมีได้ยินเสียงเหมือนม้า วิ่ง แล้วก็บางทีก็เหมือนเสียงวัวควายเดินอะไรเงี้ยรอบบ้านนะคะ ก็เพิ่งมารู้ตอนหลังมาถามแม่ตรงสมัยก่อนตรงนี้มันเป็นคอกม้าเก่าของใครก็ไม่รู้ทีมนานมาแล้วค่ะช่วงช่วงนั้น แม่ว่าตอนที่ตาโยกย้ายมาอยู่เนี่ยมันเป็นสงครามโลกครั้งที่สองแล้ว ต้องแอบซ่อนอยู่ในป่าค่ะแล้วก็จะเป็นอพยพมาเพื่อจะมาจับจองที่ดินอยู่แถวที่นั่นนะคะ สมัยก่อนคุณตาบอกว่าแม่เล่าที่ที่ตาพาแม่อพยพมาก็จะมีแบบต้องไปนอนในป่าบางทีก็ต้องเอ่อ อบข้าวแห้งไว้เพื่อเพราะว่าหุงต้มไม่ได้เพราะถ้าเป็นควันปุ๊บเขาก็จะทิ้งระเบิดใส่อะไรประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็จะมีพวกโจรพวกอะไรมาปล้นกลางทางเวลาเดินทางอะค่ะ ก็คือ มันก็เลยตรงนี้มันจะเป็นที่พักวัวพักควายพักม้าสมัยก่อนจะเป็นคอกค่ะ มันก็เลยแต่เราไปปลูกทับที่ตรงนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็เลยมี จะมีเรื่องแปลกๆตลอดบ้านหลังเนี้ยที่อยู่แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วขายทิ้งไปแล้วค่ะไม่ไม่มีแล้ว แต่คนที่เขามาอยู่ใหม่ที่ได้ข่าวเขาก็อยู่ลำบากนะคะเขาต้องไปเชิญพระเกจิพระอะไรมาทำพิธีก็ถึง อยู่ไม่ได้คนคนที่มาซื้อต่อก็ถ้าไม่ถ้าไม่ตายก็จะป่วยอะไรประมาณนั้นอะ <coughs> ก็จะอยู่ยากนิดหนึ่ง แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีคนอยู่นะคะแต่รู้สึกบ้านที่ย้ายไปแล้วจะ เอ่อเขาจะย้ายที่ปลูกบ้านใหม่แล้วก็ทำพิธีเอาพระมาทำพิธีก็ก็ก็อยู่ได้ แต่ก็บอกเป็นที่ที่แรงค่ะ น้องแตงโมมีอะไร <coughs> มีอะไรจะเล่าไหมคะ ปล่อยพี่โชคแกหลับ <laughs> แกเข้ายาน
ไม่มีค่ะ
ขอสามตัวตรง ขอสามตัวตรงนะพี่ อืมไปละไม่มีค่ะหลับ
อืม
ไม่มีใครอยากขึ้นมาเล่าพี่ไก่เล่าไหมพี่โชคหลับแล้ว อืมหลับกันทั้งห้อง
มีใครเชื่อเอ่อ อะไรนะอัน ไสยศาสตร์ไหม
อาลีเชื่อนะอาลีเคยเคยเจอ เรื่องไสยศาสตร์
อืม ถ้าเห็นเขาบอกว่า ไสยศาสตร์น่ะ มันมีดีแล้วก็มีร้าย
ใช่ก็มีสองอย่างมีสายขาวกับสายดำอ่ะ
ถ้าเอาไปถ้าไปทำไม่ดีเนี่ย มันจะเข้าตัวอย่างรวดเร็วเลยแล้ว ชีวิตนี้จะดำดิ่งลงอย่างรวดเร็ว
อืม ก็คงจะเหมือนยายที่อาลีเล่าไปเมื่อกี้ที่แกที่ที่แกเกิดแสงแล้วแก
อืม
เรียกอะไรอ่ะ แกจะไปเข้าชาวบ้านอ่ะแล้วก็จะแล้วเวลาเข้าเนี่ยหมอหมอผีจะปราบแล้วเขาจะเอาต้นข่าน่ะมาตีแล้วก็เอากะลามะพร้าวน่ะมาครอบหัวแล้วก็เอามีดโกนโกนแล้วก็จะถามว่าถ้าไม่บอกชื่อเนี่ยจะโกนหัวนะอะไรเงี้ย แกก็จะบอกชื่อแกออกมาเลยว่าแกเป็นใครอยู่บ้านตรงไหนอะไร นะคนเนี้ยก็ก็คงจะเล่นเล่นของที่เขาบอกจะเล่นของอะไรก็ไม่รู้ของอะไรแต่คือคงจะเป็นไสยศาสตร์ชนิดหนึ่งอะค่ะ
อืม คือว่าของเข้าตัวทำไม่ดีแล้วของเข้าตัว
ที่ที่ อืม
รักษาไม่ได้ไงประมาณเนี้ย
ต่างประมาณนั้นอะ
มันน่า
แล้วแล้วมันเป็นจริงนะ
มันน่ากลัวนะจริงๆไม่ได้ว่าเรื่องล้อเล่นนะแต่
ไม่ล้อเล่นพ่อเห็นก็ตามมันเป็นแสงแสงวันนั้นยังติดตาเรายันวันเนี้ยเราห้าสิบปีเราคิดดูดิตอนนี้เรายังจำได้อยู่เลยไอ้แสงมันเป็นยังไงอะมันติดตามากเลย
แต่
อืม
แล้วใครบอกผีมาหมาจะหอนวันนั้นน่ะไม่ได้ยินเสียงกระทั่งเสียงหมาไม่มีหมาไม่เห่าไม่อะไรเลยมันเงียบมาก
โหบางทีก็แก่งหางใส่อ่ะหมา เห็นมันหอนเลย
อืมหมาไม่เห่านะ หมานอนเงียบเลยไม่เห็นว่าเออทั้งที่ไอ้แสงนี่ออกมาแต่หมาไม่เห่า
ตอนที่โดนนะพี่ ตอนที่โดนอ่ะ อีกวันหนึ่งอ่ะอีกประมาณสองวันละมั้ง รู้รู้สึกว่าตัวเองเหมือนจะเป็นไข้ เวียนแบบ หนักหัว อืมหนักหัวเหมือนจะเป็นไข้หวัดอะไรประมาณเนี้ย
โดนยังไงคะอาการตอนแรกโดนยังไง
อาการตอนแรกเหรอ ตื่นเช้าขึ้นมารู้สึกว่าเหมือนตัวเองจะเป็นไข้ อืม
อืม แล้วก่อนหน้านั้นอ่ะก่อนที่จะจะรู้สึกเป็นไข้อะไปไปไหนมาฮะ
ก็รู้จัก หมอดูท่านหนึ่ง ที่เขาเล่น พวก ของพวกไสยศาสตร์อะไร อืม
อืม
ให้คนมา ทีเนี้ยเขา คนเนี้ย เขาเคยเรียนเขาเป็นคนเขมร เขาก็เรียนของพวกนี้มาแหละ
ครับ
อืมเขาถึงทำได้
อืมอยากไปเรียนบ้างไหม
ถ้าเรียนแล้วรักษาไม่ได้เนี่ย ไม่ตัวเอง คิดว่า ตัวเองไม่ไปยุ่งดีกว่าเอา
อันนี้อันนี้อาลีเคยได้ยินมาว่าถ้าคนเล่นของพวกคุณไสยพวกของที่จะเอามาเพื่อเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรมงคลให้ตัวเองเขาบอกว่าห้ามลอดใต้ราวผ้าใช่ไหม อันนี้ที่เคยเขาได้ยินคนเล่ามานะถ้าลอดใต้ราวผ้าปุ๊บเหมือนทำนองว่าผิดละผิดคำครูที่เอามาก็จะกลายเป็น
ไม่ ไม่อยากเรียน ไม่ รักรักษาศาสนาเราดีกว่ามั้งไม่เอาของดำ
เนาะ ไม่รู้จะเรียนไปทำไมเพื่ออะไร
ใช่ ถ้าถ้าเพื่อมาช่วยคนอะโอเคนะ แต่วันหนึ่งถ้าตัวเองรักษาไม่ได้ของพวกนี้มันแรง ถ้ารักษาไม่ได้อะจะเข้าตัว ไม่เอา
เนาะไม่รู้จะเอามาทำไม
อืม
ความจริงนะคนเราก็แปลกเนาะแบบอยู่ดีๆก็ไปเอาอะไรมาลูกมาให้ตัวเองก็กลายเป็นไปอื่นเรื่อยเปื่อย
ขอเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระคุณดีกว่าไม่เอาอืม
เนาะดีกว่าสบายใจกว่าเยอะ
ตัวเองก็ชอบมูแต่ว่า เนาะไม่ไม่อยากจะไปเรียนพวกนั้นอะไรไม่เอา รักษาไม่ได้เข้าตัวตัวเองไม่เอา
เออ นับถือพระพุทธศาสนาเราเนี่ยดีที่สุดแล้ว ไหมละขอพับแล้วพี่กู
อืม ได้ได้
ก่อนที่โดนนะพี่ จะเล่าให้ฟัง ก่อน
อ่า
อ่ะอีกยี่สิบเก้านาที
คือว่าเป็น
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวน้องแตงโม